คำเตือน เนื้อหาในรายการเกี่ยวข้องกับความเชื่อ ความศรัทธา ปาฏิหาริย์ เวทมนต์คาถา ผู้เรืองเวทวิทยาคมต่างๆ ทางรายการไม่มีเจตนาจะจูงใจให้ใครงมงาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รายการถามมูตอบมู รายการที่จะพาทุกคนไปมู ไปดู ไปคุย
สวัสดีลูกเพจถามมูตอบมูทุกคนเลยนะครับแหมไม่ได้เจอกันนานมากเพราะว่าห่างหายไปหลายเดือนเนาะที่เราไม่ได้ทำรายการสดนะฮะคุณผู้ชมทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามเพจถามมูตอบมูทั้งสองช่องทางนะครับทั้งใน Facebook Fanpage ถามมูตอบมูและทาง YouTube Channel ถามมูตอบมูนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบางจากครับคุณผู้ชมจังหวัดนนทบุรี ที่นี่เนี่ยนะฮะนอกจากเราจะมาอาสักการะนะครับไหว้พระขอพรกันแล้วไหว้องค์ท้าวเวส เนี่ยนะครับที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในการมามูของทุกๆคนได้ที่นี่นะฮะคุณผู้ชมผมต้องบอกงี้นะ และสิ่งที่ผมยืนอยู่ณตอนนี้เนี่ยคือศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีวัดบางจาก บางคนบอกว่าที่ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีวัดบางจากไม่เคยได้ยินเลยอ่ะอยู่ตรงไหนยังไงอยู่ที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรีครับคุณผู้ชมครับเนี่ยสามารถที่จะมาได้เส้นทางสะดวกสบายนะแล้วก็สถานที่เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังช้างเอราวัณที่เราขับรถไปลอดท้องช้างกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะทางด้านนู้นน่ะก็จะเป็นช้างเอราวัณเห็นไหมครับนี่นะฮะสามารถไปลอดท้องช้างตรงนั้นแล้วก็เนี่ยมาตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีข้างนอกร้อนนะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูข้างในดีกว่าว่าในศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีวัดบางจาก เรามามูอะไรมูยังไงมู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนอื่นผมขออนุญาตคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งได้ไหมใครที่ดูอยู่ตอนนี้สดๆนะรบกวนช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหมเออกดแชร์ให้หน่อยได้ไหมช่วยกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหแดดจ้ามากแดดจ้ามากแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมสักครู่นะ โอ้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 ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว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  แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ กดตรงไหนเนี่ย ฝากคุณผู้ชมนะฮะฝากคอมเมนต์นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอาอะไรกันละนี่สักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเข้าไปดูก่อน มันเป็นรายการสดไงใช่ป่ะโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าว ไม่ขึ้น อ่ะไม่ขึ้นไม่เป็นไรฮะไม่ซีเรียสนะฮะไม่เป็นไรคุณผู้ชม เรายืนอยู่ในสถานที่ของศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีที่นี่คือวัดบางจาก จังหวัดนนทบุรี บางคนงงๆเอ๊ะคืออะไรนะฮะก็คือศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนั่นแหละ <coughs> กระแอมนิดหน่อยเขาบอกว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยแนะนำให้ขอพรในเรื่องค้าขาย ความเรื่องราวของการอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายขายของดีขายของเฮงลูกค้าเยอะ ขายออนไลน์แล้วลูกค้าซื้อเยอะ ให้มาขอพรที่นี่ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูทีละจุดนะว่าศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีวัดบางจากเนี่ยมีอะไรอย่างไรบ้าง ดีไหมฮะดีไหมฮะนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวถอดแว่นก่อน อุ้ยขออภัยนะคุณผู้ชมนะฮะ มาดูที่จุดแรกก่อนเลยนะครับจุดแรกเนี่ยผมวางแว่นก่อน จุดแรกคือจุดนี้ เนี่ย สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่อยากจะมาไหว้ขอพรอากงเซียนแปะนะครับที่วัดบางจากจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ทุกคนสามารถมา เริ่มต้นด้วยการเขาเรียกว่าอะไรอะฮะ มารับธูปนี่รับธูปตรงนี้นะครับเขาก็จะมีธูปเอาวางเอาไว้ให้มีดอกไม้นะครับซึ่งเงินเนี่ยก็สามารถที่จะไปใส่ตู้นี้ตามกำลังของเราคือ ไม่ได้มีการบังคับนะฮะ อันนี้อะไรค่าค่าดอกไม้อ๋อนี่เป็นค่าดอกไม้ส่วนเงินอะไรจะใส่ก็นี่ตรงนี้ได้เลยนะครับโดยธูปทั้งหมดที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นธูปทั้งหมดสิบสามดอกนี่ นะฮะธูปสิบสามดอกอันนี้ของทางศาลเจ้าเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะพอคุณได้ธูปสิบสามดอกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นำไปจุดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยพาเราไปแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมแอดมินผมจะบอกอะไรฟังเอาป่ะ บางคนมาเนี่ยไม่กล้ามานะเพราะอะไรรู้ป่ะ บางคนไม่เคยไหว้ไง ใช่ไหมฮะเราจะไปแต่วัดพุทธแล้วก็จะไปวัดแขกอะไรเงี้ยแต่ว่าวัดอ่าที่เป็นวัดศาลเจ้าจีนหรืออะไรเงี้ยเรายังไม่เคยไปกัน ไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคนสามารถมาได้เพราะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความรู้ขั้นตอนการบูชาอยู่ตลอดเวลา ไปกันต่อดีไหมครับหลังจากที่คุณรับธูปตรงนี้มาเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องมาจุดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ อ่าพอจุดตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาละทีเนี้ย ก็จะเข้าสู่ นี่บริเวณตรงนี้นะครับที่จะมากราบขอพรแล้วก็มาไหว้อากง ผมจะบอกให้คุณผู้ชมเห็นว่าทั้งด้านหลังเนี่ยนะครับถ้ามองขึ้นไปข้างบนตรงกลางนั้นนะคือองค์อากงเซียนแปะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้พาไปดูนิดนึงนะครับ ตรงกลางนั้นนะคืออากงเซียนแปะ เห็นไหมครับซึ่งองค์นี้เนี่ยยังเป็นองค์จำลองของทางศาลเจ้านะ นะครับแล้วก็ขออนุญาตบอกบุญกับทุกคนไปเลยว่าศาลเจ้ากำลังจะมีพิธีหล่ออากงเซียนแปะ นะครับ นี่นะฮะอันนี้คือองค์จำลองส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นองค์เทพเจ้ากวนอู นะครับทุกคนก็สามารถมาไหว้ขอพรได้เช่นกัน นี่นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนั้นก็คือองค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะ นะฮะใครอยากขอพรเรื่องความร่ำรวยนะฮะเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเอ่ออะไรอะการค้าขายดีมีกำไรงาม นะฮะก็มาขอได้ที่นี่เช่นเดียวกันด้วย นะครับส่วน นี่เห็นไหมอันนี้เราขออนุญาตทางศาลเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะมาถ่ายนะส่วนข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลในเชิงลึกๆเนี่ยผมอาจจะไม่ทราบนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องสอบถามกับทางผู้ดูแลศาลเจ้านะเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศาลเจ้าว่าเอ้ย ความเป็นมาเป็นไปของศาลเจ้านี้เป็นยังไง เป็นมาเป็นไปยังไง เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเสียงมันซ้อนไง เพราะว่าเปิดดูหลายเครื่องใช่ปะล่ะก็ต้องแชร์กันนิดนึงแหละ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูอย่าลืมกดแชร์ให้ผมนะคุณผู้ชมใน Facebook YouTube อาจจะงงๆว่าเฮ้ยหายไปนานเนาะกลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วฮะนะอยู่ตรงนี้เอางี้นะเราไม่พูดเรื่องส่วนตัวกันมากเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ดูแลศาลเจ้าดีกว่าว่าผู้ดูแลศาลเจ้าเนี่ยเขาเป็นยังไงตรงเนี้ยความเป็นมาเป็นไปอย่างไรอะไรอย่างไรแล้วผมก็เชื่อนะว่าทุกคนที่มาที่เนี่ยต้องเจอกับแกนะฮะทั้งสองท่านก็คือน้าโต้งและแม่อ้อยซึ่งเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนะ ไอ้เคล็ดลับต่างๆนานาผมผมทราบไม่ลึกเดี๋ยวต้องถามเขาว่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ยเป็นยังไงแม่อ้อยสวัสดีนะครับ
ดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
แม่เล่าให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการถามมูตอบมูทราบหน่อยว่าศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีอันเนี้ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
อ่า คือคือเมื่อก่อนเนี้ย สมาคมกู้ชีพบัวเพชร
ครับ
ไปขอเป็นหลานลูกหลานของอากงเซนแปะโรงสีที่วัดศาลเจ้า
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นก็อยากจะก่อตั้ง
อ๋อ
ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสี ที่ที่สอง
ครับ
ค่ะ แต่ต้องเป็นแม่น้ำอันเดียวกันคือแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อต้องอยู่ในแม่น้ำสายเดียวกันโอ
คือ ใช่ แล้วก็ไม่ห่างจากกันมาก
้ เพราะตรงนี้กับวัดมะขามก็ไม่ห่างกันจริงๆด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าศาลเจ้าที่นี่กับที่วัดมะขามเนี่ยคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับที่วัดมะขามก็รับทราบ
รับทราบค่ะ
อ๋อเอาแล้วยังไงต่อครับแม่เชิญเล่าค่ะ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ตะเวนหาตามวัด จนมาได้วัดบางจากเนี่ยค่ะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ก็เลยมาก่อตั้งแล้วก็ด้วยความกรุณาของพระครูกิตินนทคุณเจ้าวาดวัดบางจาก ก่อสร้างให้ค่ะ
ก็เลยเป็นศาลเจ้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้แต่จุดเริ่มต้นจริงๆก็อย่างที่แม่เล่าไปแล้วก็เรื่องของสมาคมกู้ชีพบัวเพชร
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีบทบาทอะไรกับศาลเจ้าตรงนี้ครับแม่
อ๋อก็ จะ กู้ชีพบัวเพชรจะ ยึดเหนี่ยวอากงเซนแปะโรงสีเป็นที่พึ่ง
โอ้
เป็นที่พึ่งคือขอแล้วเขาได้ทุกอย่างเขาก็เลย นับถือกับ พี่พันธ์ พี่พันธ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อครับ
เป็น อุปอุปนายกอะไรอะ
ของสมาคมกู้ชีพบัวเพชรเหรออ๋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 อ
ใช่ใช่ค่ะใช่ อ่าท่านเสียไปแล้วแล้วก็ทางทางสมาคมกู้ชีพบัวเพชรก็สานต่อเจตนารมณ์ของพี่พันธ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำต่อ
ก็เลยทำต่อค่ะ
อืม
เพราะช่วงพี่พันธ์อยู่นะก็หาที่กันอยู่
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
อย่างนี้นี่เองนะ
ค่ะ
ก็จึงเป็นที่มาของศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีสมาคมกู้ชีพบัวเพชรวัดบางจาก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ทีนี้ทีนี้ผมถามแม่นิดนึงถามแทนคุณผู้ชมนะ ถ้าคนจะมามูสมัยนี้มูเตลูนะแม่นะเขามามูอะไรมาไหว้อะไรขอพรอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ ที่ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนี่ก็จะขอพรทางเรื่องค้าขาย กิจการการงานให้สำเร็จ
ครับ
หรือจะมาขอทางโชคลาภ
อืม
ก็มีคนถูกนะคะถูกเยอะด้วย
อ
ค่ะบางคนก็
ื ม
กลับมาก็ขอบคุณอากงแล้วก็ทำบุญต่อแล้วก็บางคนก็ถวายประทัดบ้างอะไรบ้างแล้วแต่เขาจะถวาย
อ๋อถวายประทัดได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะเนี่ยจุดที่จุดที่เสาฟ้าดินนี่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเขามีจุดในการให้จุดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่แบบที่เห็นก็คือเดี๋ยวนะขออนุญาตหมุนนิดนึงที่เห็นเมื่อกี้มีโลงศพมี ผ้าขาว มีการเขียนแผ่นทอง มีอะไรต่ออะไรเยอะเลยอันนี้คืออะไรครับแม่
แผ่นทองโภคทรัพย์นี่หล่ออากงเซียนแปะค่ะเพราะเรายัง
เป็นชนวนมวลสาร
ใช่
อ๋อเป็นชนวนมวลสาร
ใช่ค่ะ
ครับ
เรายังไม่ได้หล่ออากงค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังทำบล็อกบล็อกของอากงอยู่เพราะเราแกะให้ช่างแกะโดยละเอียด
ครับ อือหือ
ให้สวยงามก็เลยจะใช้เวลานานหน่อย
อ๋อตอนนี้กำลังแกะอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ค่ะกำลังแกะอยู่แล้วค่ะ
อือหืออือหือ
แล้วก็จะมีเกล็ดมังกร
ครับ
เกล็ดมังกรนี่ติดที่ตัวมังกรเลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีชื่อเราติดเพราะว่าเกล็ดมังกรนี่จะเป็นแบบว่าความร่ำรวยมั่นคงและมั่งคั่ง
อ๋อ
ค่ะเป็นความหมายแบบนั้น
อือหือ
ค่ะ แล้วก็ อ่าพระขาวลงศพนี่เราจะช่วยผู้ยากไร้
ครับ
ค่ะใครที่ไม่มีเงินซื้อโลงมาขอเราได้ค่ะ เราไม่เรื่องมากค่ะบัตรประชาชนใบเดียว
สามารถมาติดต่อขอรับได้ฟรีเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
โอ
นำรถมาได้เล้ยค่ะมาถึงมาติดต่อเราเราก็ยกขึ้นรถให้เลย
มาจอดที่หน้าศาลเจ้าเนี่ยนะแล้วก็นำอะไรนะบอกบอกบอกคุณผู้ชมอีกทีเผื่อคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ บัตรประชาชนคนที่มารับเท่านั้นค่ะ
คือติดต่อขอรับโลงได้ฟรีนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ติดต่อขอรับโลงศพที่บริจาคได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ค่ะ
เอารถมาจอดหน้าศาลเจ้าได้เลยนำบัตรประชาชนของคนที่มาติดต่อขอรับเนี่ยมาติดต่อขอรับโลงบริจาคได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แจ้งเราว่าจะเอาไปวัดไหนเท่านั้นเอง
แค่นั้น
แค่นั้นค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้อย่างนี้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการถามมูตอบมูตอนนี้ต้องการอยากรู้ว่าถ้ามามูต้องไหว้ยังไงบางคนไม่เคยมาไหว้ไงก็จะแบบไม่ไม่กล้าใช่ไหมครับรบกวนแม่นำเราไปดูได้ไหมว่าตอนที่เข้ามาตอนแรกไหว้ตรงไหน
อืม ค่ะ ได้ค่ะ
ใช้อะไรไหว้บ้าง
ได้ค่ะ
แล้วขอพรยังไง
ค่ะ
นะเอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ ขออภัยนะฮะกลิ่นธูปควันเทียน หอมชื่นใจจริงๆเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตามจุดต่างๆว่าเราจะเริ่มมูกันตรงไหนตามนะคุณผู้ชมนะแม่ฮะเราจะเริ่มมูกันตรงไหนครับ
ค่ะจุดที่หนึ่งคือกราบไหว้ขอพรอากงเซียนแปะโรงสีก็คือดอก
จุดที่หนึ่งคุณผู้ชมแม่บอกว่าจุดที่หนึ่งนะฮะ
ที่หนึ่ง
อ่า
ดอกไม้
ครับ
ชุดละยี่สิบบาทพร้อมธูป
อืม
เข้าไปกราบไหว้ขอพรอากงด้านหน้าเลยค่ะจุดที่หนึ่ง
ครับ
จะมีป้ายสีเหลืองให้ให้อ่านอยู่นะคะ
อ๋อเขาจะมีป้ายบอกจุด
ค่ะ ใช่ ใช่
ป้ายบอกจุดอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อแล้วเราก็เดินเข้ามาตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนั่งขอพรอากงตรงนี้
อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นป้ายที่แบบว่ามีคำ
คำอธิษฐานคาถาอากง
อ๋อ เออเทียนกัวซื่อฮกโง่ลี่เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกชื่อเราไปว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรขอพรอะไรใดๆ
ใช่ ขอพรอะไรใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ นะแล้วหลังจากจุดธูปตรงนี้เสร็จ
ปักธูปจุดที่หนึ่งห้าดอกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูนะฮะปักธูปจุดที่หนึ่งอันนี้คือจุดที่หนึ่งธูปทั้งหมดนี้จุดกี่ดอกครับ
ค่ะ ค่ะ สิบสามดอกค่ะ
สิบสามดอกนะคุณผู้ชม
ค่ะ จุดที่หนึ่งห้าดอก
อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะฮะแล้วก็พอนั้นเสร็จปั๊บดอกไม้ก็วางตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้อันนี้เราเอาไปทำอะไรต่อครับแม่
ดอกไม้อันนี้ก็ บางทีหลวงพ่อให้เก็บเป็นมวลสารแต่ถ้าเยอะๆก็จะไม่ได้เก็บก็จะไป
อ๋อ
วางไว้โคนต้นแม่ตะเคียน้ใช่ค่ะ
ต้นไม อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าท่านอากงเนี่ยรับแล้วใช่ไหมครับทีนี้จุดที่สองต่อไปทำยังไงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จุดที่สองนี่ค่ะเทพเจ้ากวนอู
เทพเจ้ากวนอู
เทพเจ้ากวนอูคาถาอยู่ด้านล่างนี้
อ๋อ
นี่ค่ะคาถาอยู่ด้านล่างนี้
อ๋อฮะ
คุณไหว้เสร็จขอพรเสร็จก็ปักธูปสามดอก
ปักบนนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่นี่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะเขาจะมีอันนี้บอกอยู่ คือนี้จุดที่สองปักธูปกี่ดอกเห็นไหมฮะดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะปักไม่ถูกนะนะฮะอ่ะทีนี้ยังไงต่อครับแม่
ค่ะแล้วเราก็ไปไหว้จุดที่สามเทพเจ้าไฉชิงเอี๊ยะ
อ๋อ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภความร่ำรวย
อ
นี่ค่ะ
ื ม
ขอพรท่านได้เลย
ตรงนี้ก็มีป้ายที่ติดไว้อีกเช่นกัน
ใช่ค่ะมีป้ายจุดที่สามปักธูปสามดอก
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนี้ต้องไปตรงไหนอีกไหมครับเพราะว่าเห็นป้ายตรงนี้มีบอกว่ามีจุด
จุดที่สี่จุดที่ห้าหน้าประตูค่ะไหว้ฟ้าดิน
อ๋ออยู่ข้างนอก
เรามาไหว้เทพเจ้าในศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีฟ้าดินต้องรับรู้ค่ะ
อื
ค่ะ
ม อย่างนั้นนั่นเองคุณผู้ชม อันนี้แม่แม่อ้อยเขาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของการมาไหว้ไหว้ยังไงยังไงแล้วนะทีเนี้ยผมแอบเห็นอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชม กุ๊กกุ๊กกูนะ โลงศพ มีโลงศพด้วยคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมพามาดู นี่ นะฮะใครบอกกุ๊กกุ๊กกูน่ากลัวอย่าไปกลัวนะฮะอันนี้คือสัญลักษณ์ของความดีงามนะคุณผู้ชม นี่ นะฮะเห็นไหมคุณผู้ชม โลงศพต่างๆเหล่านี้ผมได้ข้อมูลจากผู้ดูแลศาลเจ้าและผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมกู้ชีพบัวเพชรเนี่ยท่านแจ้งว่า เป็นโลงที่มีผู้บริจาคเงินจริง ในการนำไปซื้อโลงต่างๆนะฮะเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยแม้กระทั่งฝั่งนู้นก็ยังมีนะครับเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือทุกคนสามารถมาร่วมบริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติและศพยากไร้ได้ที่ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีซึ่งเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเจ็ดกี่โมงนะครับแม่
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะโดยคนที่ทำบุญหรือบริจาค โลงศพขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อไว้นะครับก็จะมีแผ่นป้ายสีชมพูแบบนี้ นะครับแล้วนำมาติดไว้พร้อมทั้งเขียนวันเดือนปีเกิด นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมาแปะไว้ที่โลง นะครับโดยก็ต้องขอพรจากอากงก่อนนะว่าขอฝากโรคภัยไข้เจ็บเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพทุกข์ทั้งหลายของเราเนี่ยให้อันตรธานพ้นไปจากชีวิตเราและขออุทิศโลงอันนี้ให้แก่ศพไร้ญาติและศพยากไร้หมายความว่าอะไรคำว่าศพไร้ญาติศพยากไร้คือใครก็ได้ที่ไม่มี สามารถติดต่อขอรับได้ที่นี่ใช่ไหมครับแม่ นี่นะฮะอ่ะเราไปต่อกันตรงจุดนู้นอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวรบกวนแม่ไปประจำที่ยังจุดตรงนู้นนะฮะฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรายการถามมูตอบมูสดของเราตอนนี้อยู่ที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรีที่นี่คือศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีสมาคมกู้ชีพบัวเพชรจังหวัดนนทศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีวัดบางจากนะครับ จุดนี้คืออีกหนึ่งจุด นะฮะที่ใครที่มาทำบุญตรงนี้ก็จะเจอกับแม่อ้อยที่นั่งอยู่แบบนี้นี่แหละครับ นี่เห็นไหมฮะ อ่าผมรบกวนถามแม่นิดนึงจุดนี้คือจุดอะไรยังไงครับ
จุดนี้จะทำบุญเกี่ยวกับแผ่นทองโภคทรัพย์ หรือว่าเกล็ดมังกร หรือว่า ผ้าขาวลงศพ หรือจะเป็นชุดโรงทาน ชุดโรงทานนี้เราก็เปิดโรงทานอยู่
อ๋อ
บ่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อที่เห็นเนี่ยก็คือเมื่อกี้ผ้าผ้าขาวห่อร่างเนี่ยก็คือจะไปพร้อมกับโลงศพหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ คือสาสามารถชุดหนึ่งเหรอฮะหรือว่าเป็นยังไงครับแม่อธิบายนี่
จะ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งจะสองร้อยก็จะมีผ้าขาวลงศพ ข้าวน้ำตาล
เออ
รวมอยู่ในชุดเดียวกันสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ซึ่งผ้าขาวนี้เอาไปทำอะไรครับแม่
ผ้าขาวนี่ไปห่อร่างค่ะ
ก็คือเราจะไปพร้อมโลงศพบริจาค
ใช่ใช่ไปพร้อมมองลงศพเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคนจะบริจาคโลงศพพร้อมผ้าขาวหนึ่งชุดเนี่ยอันนี้โรงละเท่าไหร่ยังไงครับแม่
โลงหนึ่งทั้งเซตเลยก็ผ้าขาวลงศพก็พันห้า
พันห้าร้อยบาทคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ หรือจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้
ก็ได้เหมือนกันนะ
ได้ค่ะได้
โอ้กำลังจะถามแทนคุณผู้ชมไงเพราะว่าบางคนบอกว่าเนี่ยหนูไม่ค่อยมีเงินเลยแต่ว่าหนูอยากทำบุญมากเลย
อยาก
หนูจะทำสักสิบบาทเนี่ยหนูหนูหนูทำบุญได้ไหมจ้าที่ศาลเจ้าเนี้ย
นี่ค่ะ เห็นไหม
อ๋อเขามีใบมีใบ
มีใบเสร็จค่ะ
เขามีใบของศาลเจ้าคุณผู้ชม
ใบเสร็จแสดงให้ดูเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องเงินเยอะๆแล้วมาทำ
ทำสี่สิบบาทก็ได้ อ๋อ
ค่ะ
ทุกคนทำได้หมด
ถ้าคนทำได้หมดค่ะ
โอ้โห นี่แหละเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะมีชุดลงทานชุดลงทานคืออะไรอะครับแม่
ชุดลงทานนี่ก็คือเปิดโรงทาน
อ๋อคือของของของสมาคมกู้ชีพเหรอครับ
ใช่ค่ะของสมาคมกู้ชีพ
อันนี้คือชุดลงทานเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าไงชุดลงทานแม่อธิบายหน่อย
ชุดลงทานก็คือเรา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 เปิดโรงทานของของพระขาวโลงศพอยู่แล้วใช่ไหมก็จะใส่ข้าวสารกับน้ำตาลลงไปก็รวมโรงทานด้วยทั้งหมดสามอย่าง
คือสามอย่างทำลงทาน
ใช่สองร้อยชุดละสองร้อยค่ะ
อืม อ๋อแล้วไปแจกใครครับอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้แจก ก็ปีหนึ่งเราจะแจกประมาณสามครั้ง
ทำลงทานสามครั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แจกถุงยังชีพสามครั้ง
โอ
แล้วโรง้ทานนี่แล้วแต่ทางวัดจะบอกให้เราเปิด
อืม
มีงานหรืออะไรเงี้ยก็จะเราก็จะเปิดหรือบางทีเราก็จะต้มน้ำ แจกทุกอาทิตย์
โอ้
ตั้งไว้ด้านหน้านี่เลยค่ะคนขึ้นมาทำบุญลงลงไปก็หยิบได้เลย
เพราะเท่าที่ฟังเนี่ยคุณผู้ชมทุกอย่างคือสาธารณประโยชน์นะ
ใช่
สาธารณกุศลทั้งหมดเลยนะ เออเออเออนะฮะก็นี่แหละอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนะใครที่อยากมาทำบุญที่ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีบางคนอาจจะมาดูเอ๊ะทำอะไรมีอะไรยังไงบ้างรายการถามมูตอบมูถ่ายให้ดูแล้วนะฮะว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับส่วนเกล็ดมังกรก็สามารถมาติดต่อทำได้ที่นี่เช่นกันนะฮะเกล็ดมังกรเนี่ยนะฮะเขาจะนำไปติดที่ตัวมังกร
ดูที่ป้ายดูที่ป้ายอ่ะดูที่ป้าย
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า
นะฮะเขาจะนำ
ดูดูที่ป้ายมังกร
ที่ป้ายที่ป้าย
ที่ป้ายป้าย นั่นแหละนั่นแหละที่ป้ายเพราะว่าเกล็ดมังกรยังส่งมาไม่ถึง
อ่า อ๋อมันหมดเหรอครับแม่หรือว่าไง
หมดค่ะหมด
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมามีคนมาทำเยอะมากเลย
คนทำเกล็ดมังกรเยอะมาก
โอ้อย่างนั้นนี่เอง
ค่ะ ใช่ค่ะสั่งแล้วช่างช่างเขามัวทำงานอื่นไงก็เลยส่งไม่ทัน
อ๋อฮะ ครับ
ไม่ทันค่ะ
แล้วเกล็ดมังกรอันนี้เขาก็จะไปติดที่ศาลที่เสาเสาอะไรยังไงฮะ
เนี่ยค่ะเสามังกรด้านหน้าเลยค่ะสองเสา
ซึ่งกำลังจะทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้ศาลเจ้ายังขาดปัจจัยในการที่จะนำไปทำอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่
อีกเยอะมากเลยสิครับ
เยอะมากค่ะเพราะเสาหนึ่งอะประมาณสามล้านนะคะเสามังกรนะคะ
เสามังกรเสาถึงสามล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะเสาเดียวนะคะสามล้าน
แล้วเราต้องใช้กี่เสายังไงครับ
ใช้สองเสาค่ะหน้าศาล
โอ้ซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะอ่ะเมื่อกี้เห็นแอบดูมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะฮะแม่
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ติดหลังโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นกำไลกำไลจะมีผ้ายันต์อากงเซียนแปะโรงสี
อืม
ก็อธิษฐานขอพรกันได้เราจะมีคาถามอบไปให้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีผ้ายันต์อากงด้านล่าง ผ้ายันผ้ายันแบบเดียวเนี่ยร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ก็พูด อ๋อหอ
ค่ะ แล้วผ้ายันพร้อมรูปแบบเนี้ยร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อ๋อหอ
ค่ะ
ก็ก็คือก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าตรงนี้ก็คือใครอยากได้ของเด็ดของขลังหรือว่าอะไรต่างๆนานาตรงนี้ก็มาดูได้คุณผู้ชมนี่เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะมาดูแลในเรื่องของความดันโลหิตนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ในการ กู้ชีพอะไรต่างๆเครื่อง เอ อี ดี อะไรที่นี่เนี่ยคือด้วยความที่ที่นี่เป็นสมาคมกู้ชีพบัวเพชรไงฮะก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจวัดความดันโลหิตนะครับเออลองดูซิเราความดันเป็นยังไงนะวันนี้เราความดันสูงหรือความดันต่ำหรือความดันปกติก็มีเจ้าหน้าที่ให้การดูแลตรงนี้นะครับหรือใครที่แบบว่าเอ้ยเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราก็มี เอ อี ดี กระตุกหัวใจ นะฮะก็สามารถช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที
ด้านหลังจะมีลูกอมฟรีกาแฟฟรีค่ะ
นะครับ อ๋อมีของกินฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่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  นะฮะเขาบอกว่าให้หยิบฟรีได้เลยนะเราก็หยิบไม่มากเลยครับคุณผู้ชมเราเอาหน่อยเดียวพอนะฮะวันนี้เราเราเราเอาแค่นี้พอนะเราเล่นเราเล่นนะฮะนี่นะฮะเขาก็ให้ให้ทานฟรีนะครับมีน้ำลงน้ำร้อนอะไรให้กินฟรี นะครับนี่แหละครับคือศาลเจ้าเซียนแปะโรงสี สมาคมกู้ชีพบัวเพชรวัดบางจากจังหวัดนนทบุรีนะคุณผู้ชมนะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆจริงๆอ่ะศาลเจ้าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่กี่คนครับแม่
สองคนค่ะ
มีมีใครอีกคนหนึ่งนะโต้ง
มีอ่าน้าโต้ง
อือหือ
แล้วก็แม่อ้อยค่ะ
น้าโต้งนี่เขาจะดูแลเรื่องอะไรยังไงครับ
ดูแลเรื่องอ่าดอกไม้แนะนำว่าจะไหว้จุดไหนก่อน บางคนปักไม่ถูก ไหนจุดไหนน้าโต้งก็ต้องแนะนำทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะฮะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆเดี๋ยวไปตรงหน้ากงสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะใครที่ติดตามนะครับจะได้เผยแผ่บารมีของอากงเซียนแปะไปด้วยกันนะครับให้แม่เป็นตัวแทนนะครับของ สมาคมกู้ชีพบัวเพชรนะครับรวมไปถึงศาลเจ้าที่นี่นะครับอวยพรให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการถามมูตอบมูสักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนที่ติดตามรายการถามมูตอบมูหรือว่าจะเป็น ผู้ที่มีจิตศรัทธาจะสร้างโลงศพให้กับผู้ยากไร้ด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มีแรงศรัทธา ให้กับอากงเซียนแปะโรงสี บารมีของอากงเซียนแปะโรงสีประทานพรให้ทุกคน ค่ะ สาธุค่ะ
นะฮะและนี่คือศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีสมาคมกู้ชีพบัวเพชรวัดบางจากฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการส่งดาวถามมูตอบมูไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ที่เดิมสวัสดีครับ